เราไม่ต้องมองถึงคนอื่นคนไกล
อืม
เรามองที่ตัวเราก่อนคือ
อืม
เราอยากห้อยของดีเรายังอยากห้อยของดีแล้วทำไมคนอื่นเขาถึงไม่อยากห้อย
อื
ฉะนั้น
ม
ถ้าเราเริ่มต้นทำให้ดี
ครับ
ตั้งแต่เราตั้งแต่ตัวเราเองผมมองว่าทุกอย่าง
ครับ ครับ
มันน่าจะมีผลตอบรับที่ดี
อืม แล้วทำไมต้องเป็นพระอาจารย์ประสูติ
ทำไมต้องเป็นพระอาจารย์ประสูติ
เพราะก็มีเกจิเยอะแยะที่แน็กไปเจอไปกราบไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทำไมวันนี้ถึงต้อง จัดสร้างวัตถุมงคลในนามพระอาจารย์ประสูติ
ต้องบอกว่าพระอาจารย์ประสูติเนี่ยครับท่านเก่งเรื่องเสือนะครับ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าพูดกันตามตรงคือถ้าเรื่องเสือต้องยกให้พระอาจารย์ประสูติเลยนะ
อืม อืม
ซึ่ง สำหรับเราเราคือเราศรัทธาในตัวพระอาจารย์เราติดตามพี่ๆป๋าชัยติดตามพี่เต้ยติดตามพี่ตั้มอย่างเงี้ยเพจพี่ตั้มคือมีการเผยแพร่
ครับ ครับ อืมอืม อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบได้เห็น
ครับ
บริบทของท่านได้เห็นแบบความเป็นไปเป็นมาของท่านว่า
อืม อืม
เฮ้ยท่านเก่งจริงนะ
ครับผม
ไม่ได้มีการอุปโลกหรืออะไรนะ
อืมอืม
อืมจับต้องได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเห็นกับตาเราเห็นขั้นตอนการ
ครับ
ปลุกเสกการสร้างการอะไรต่างๆนานาคือ
อืม ครับ
คือต้องต้องบอกว่าเกจิทางภาคใต้เขาจะให้ความสำคัญทางด้านเรื่องพิธีกรรมนะครับ
อืม ใช่
มากๆโอ้โห
เนาะเสกทีสองชั่วโมงเงี้ยเนาะเต็มที่
ยิ่งเสกนานยิ่งยิ่งกระหึ่มครับ
เออ แล้วก็ต้องหลายวาระวาระเดียวไม่ได้
โอ้โห ใช่ครับ